ไม่ชอบคนแก่ณดา เป็นสาวสวยเจ้าของร้านขายผลไม้ มีชายหนุ่มใหญ่ค่อนข้างสูงวัย อายุสี่สิบปลายปลายมาชอบเธอ แต่ณดาบอกกับเขาไปว่า เธอไม่ชอบคนสูงวัยกว่าเป็นสิบกว่าปีแบบนี้ และเธอเองก็มีหนุ่มหล่อรวยขับรถหรู มาคอยตามจีบอยู่ วันหนึ่ง ณดาหกล้มและได้รับบาดเจ็บขาแพลง หนุ่มใหญ่ผ่านมาเห็น เขาจึงเข้าไปช่วยเหลือเธอ หญิงสาวรู้สึกประทับใจในความอบอุ่นอ่อนโยนของชายสูงวัยคนนี้เสียแล้ว เขาประคองเธอเดินกลับบ้านอย่างอบอุ่น หญิงสาวลองไปเดทกับหนุ่มหล่อรวย แต่เธอกลับรู้สึกอึดอัด เพราะเขานั้นพูดมากและพูดแต่เรื่องของตัวเองอย่างคนอวดดี อวดรวย หญิงสาวเบื่อหน่ายมาก ณดาจึงลองไปใช้เวลากับหนุ่มใหญ่รุ่นอาดูบ้าง เธอกลับรู้สึกดีและอบอุ่นใจ เขาทำอาหารให้เธอทานเพราะเขาเป็นเจ้าของร้านอาหาร เขาทำอาหารอร่อยๆให้เธอทานในทุกๆวัน ณดาจึงตกลงคบกับเขา เพราะเธอได้แพ้ทางให้กับพ่อหนุ่มใหญ่คนนี้เข้าเต็มๆ